เผือกสนั่นค่ายใหญ่ วี เอส ช่องดัง ตีกันเรื่องลิขสิทธิ์เพลงจับตาศึกนี้บิ๊กบึ้ม วันหยุดแต่เรื่องแซ่บๆไม่มีหยุดสำหรับเพจจอมเผือกอย่างเจ๊มอยร้อยแปดที่ล่าสุด เปิดประเด็นใหม่มาให้ลูกเพจได้ฝึกสมองทำการบ้านกันอีกแล้ว งานนี้เป็นเรื่องของค่ายระดับบิ๊กกับเรื่องของลิขสิทธิ์เพลง โดยเพจดังระบุว่า อีแมวมาเมาส์มีค่ายใหญ่กับช่องดังตีกันเรื่องลิขสิทธิ์เพลง กูนี่แบบอีกแล้วเหรอวะ เรื่องลิขสิทธิ์เป็นเรื่องที่พูดยาก ตอนมีสัญญาก็เอาเพลงไปเล่นให้ฟินได้ ไม่มีปัญหา ถ้าหมดสัญญาแล้วก็คือจบไง แต่ถ้ายังเอาเพลงเขาไปใช้ต่อ กูได้ยินว่าค่ายใหญ่เขาจ่อฟ้องช่องดังแล้วนะ เฮ้อ กูไม่เข้าข้างใครละกัน เพราะกูเป็นนกสองหัวแผลบๆ เห็นใจทั้งสองฝ่าย แต่อยู่วงการเดียวกันคุยกันดีๆ เรื่องนี้จะได้ไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล รักกันไว้เถิด อีพิมพ์รักทั้งสองฝั่งนะคะ ขอเป็นดาราออกทีวีหน่อยกราบ แฮชแท็ก อีพิมพ์เมียทนายเจมส์